เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องโดยเฉพาะเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับให้เกียรติเข้ามารับชมเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับก็มีการส่งเหรียญกันเข้ามาจำหน่ายให้กับครูโด่งบ้างแล้วก็มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็มีการสอบถามกัน วันนี้นะครับครูโด่งจะนำเหรียญที่ครูโด่งสั่งซื้อนะครับแล้วก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนำมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับแล้วก็ต้องบอกกับเพื่อนๆพี่น้องๆว่าเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งก็รับซื้อนะครับ เช่นเดียวกันนะครับมีเหรียญไหนที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูแล้วนะครับ มีเหรียญแบบที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนี่ก็สามารถส่งเข้ามาพูดคุยกันนะครับถึงแม้บางครั้งเราจะซื้อขายกันไม่ได้ด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ยังถือว่าเป็นการพูดคุยกันแล้วก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งก็อย่างที่บอกนะครับครูโด่งจะมาแกะ กล่องด้วยแล้วก็นำเหรียญที่ครูโด่งเพิ่งสั่งซื้อมาส่วนเหรียญนี้ครูโด่งก็เพิ่งได้มานะครับสั่งซื้อมาเนี่ยแล้วก็จะนำมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับว่าเหรียญที่ครูโด่งสั่งมาก็คือสั่งมานะครับก็ครูโด่งเป็นนักสะสมนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญที่ครูโด่ง ได้มาก็จะเป็นเหรียญที่ครูโด่งใช้ในการสะสมนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็ได้มาจากคุณพี่ นี่นะครับ เอาให้ดูนะครับว่าเหรียญที่เราได้มานี่เราสั่งมาเราซื้อมาเราก็ซื้อมาจริงๆนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเพื่อมาโชว์อะไรมากมายนะครับแต่ว่าวันนี้จะนำมาให้ดูนะครับสำหรับ อันนี้พี่เขาใส่ตลับมาให้อย่างดีเลยครับสำหรับวันนี้นะครับที่ได้แบ่งปันมาจากพี่สมบุญนะครับ พี่สมบุญลาดกระบังกทมนี่เองใกล้ๆนะครับก็ถือว่า ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับมีการแบ่งปันเหรียญมา แล้วก็วันนี้ครูโด่งจะนำมาให้ดูนะครับขอบเบื้องต้นขอบคุณนะครับพี่สมบุญนะครับ จากลาดกระบังกทมนะครับส่งเหรียญมาเดี๋ยววันนี้จะให้เพื่อนๆพี่น้องแกะให้กับเพื่อนๆพี่น้องได้เห็นเลยนะครับว่าเหรียญที่ครูโด่ง สั่งซื้อมานั้นเราก็สั่งซื้อและเราก็รับซื้อในส่วนของเราจริงๆนะครับ นี่ครับผม อาจจะ ขอ เดี๋ยว นะครับ นี่คือเหรียญที่ครูโด่งสั่งมานะครับให้เพื่อนๆน้องได้เห็นเลยว่า เราเป็นนักสะสมนะครับไม่ใช่พ่อค้าเพราะฉะนั้นเหรียญที่ครูโด่งสั่งมาจึงเกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวนะครับไม่ได้ซื้อมาเพื่อจำหน่ายหรือขายต่อเพราะฉะนั้นช่องครูโด่งจึงเป็นช่อง เป็นลักษณะของคนที่เป็นนักสะสมมาทำคลิปมารีวิวอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้เป็น ช่องของพ่อค้าหรือว่าช่องของ อะไรต่างๆนะครับวันนี้เป็นครูโด่งก็เป็นนักสะสมนะครับก็คือเรา ชอบแล้วก็รักในการสะสมนะครับ นี่ครับวันนี้เอามาให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูนะครับเห็นเลย เห็นนี่จัดๆเลยนะครับ มีหลาย แบบนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่สมบุญอีกครั้งนะครับนี่วันนี้เดี๋ยวแกะอันนี้ให้ดูก่อนนะครับ นี่เพื่อนๆพี่น้องเห็นไหม เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ก็อยากบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับการสะสม เหรียญสะสมธนบัตรก็ถือว่าเป็นการ สะสมแบบคล้ายๆกับคนที่สะสมพระสะสมสแตมป์หรือว่าบางคนก็สะสม ประเภทนาฬิกาบ้างบางคนสะสมอะไรบ้างแล้วแต่การสะสมเหรียญสะสมธนบัตรก็ เป็นการรักแล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นพศเดียวเลยนะครับเนี่ยที่ครูโด่งได้มาอันนี้แกะให้เพื่อนๆพี่น้องได้เห็นเลยนะครับขอบคุณพี่อีกครั้งนะครับแล้วก็ราคาไม่สูงด้วย เพื่อนๆพี่น้องว่าอันนี้เป็นเหรียญพศอะไร เหรียญพศอะไรเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับเอาให้ดูทีละ1เหรียญเห็นไหมครับ2541นะครับนี่ก็41เห็นไหมครับนี่ก็เป็นเหรียญ2541นี่ก็เป็นเหรียญ2541 41 41เท่า โอ้โหถือว่าเหรียญสวยแล้วพี่เก็บสะสมเอาไว้อย่างดีด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับนี่ แบ่งปันเข้ามานี่ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกกับเพื่อนๆพี่น้องว่า ครูโด่ง ได้เหรียญนี้มาราคาไม่สูงนะครับเพราะว่าพี่เขาก็เต็มใจที่จะแบ่งปันให้นะครับแล้วก็พี่เขาก็เป็นนักสะสมนะครับเห็นว่าเราสะสมเราไม่ใช่พ่อค้านะครับพี่เขาก็เลยแบ่งปันมาให้นี่ปี 2541 ทั้งหมดเลยนะครับเบื้องต้นขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับการสะสม ของประเภทนี้นะครับมีคนหลายๆถามครูโด่งราคากลางอยู่ที่เท่าไหร่ ครูโด่งบอกได้เลยนะครับตรงนี้ไม่มีราคากลางนะครับอยู่ที่ความรักความชอบโดยส่วนตัวของแต่ละคนแต่ละล้วนๆเลยแบบนี้คือ 2541 ทั้งหมดนะครับ เบื้องต้นก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับครับผมวันนี้แกะมาให้ดูแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครมีเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับแต่ว่าเหรียญที่ครูโด่งตอนนี้ยังประกาศรับซื้อเหรียญไส้แตก อีกอยู่นะครับ 400-700 บาทถ้าเพื่อนๆพี่น้องดูนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมวันนี้ก็เลยแกะให้ดูขอบคุณพี่สมบูรณ์นะครับสำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
แล้วที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืม ใส่แมส ล้างมือ รักษาระยะห่าง Social Distancing ช่วยกัน save คุณหมอคุณพยาบาลกันด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.